หกเข้าไป โอ้โมใหญ่ หน้าโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ฤดูหนาว ก่อนจวดปีใหม่มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาชิมมือหลัง โอ้สมพักแท้ ห้าสิบบาทนะครับผม ตอร์ปิโดรัสเซียแล้วนี่นี่นี่ มาครับตำปลาครับ ไข่เยี่ยวม้า
ใส่ถั่วงอกไว้
ว่าครับ ซอสเข้มข้นเผ็ดจัด เสร็จเรียบร้อยครับผม ปลาซิวหน้าโรงเรียน ลืมลืมตับหน่อยนี่ ตำป่าหน้าโรงเรียนสวัสดีครับผม มาครับ ดึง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  ไข่ในตัก โอ้ยตำป่าโรยถั่วด้วย หกเข้าไป หยอก แซ่บมากครับผมสุดยอด มัน ครับ ไข่เยี่ยวม้าแซ่บมากเลยตอน ปูใส่ไปหนึ่งตัว สองตัว อ๋อตำปลาครับผม ไปผ่านไปผ่านมากลับมาบ้านเที่ยวปีใหม่ต้องลองแล้วครับนี่
ให้แม่มาได้ร้อย
ตำปลาเจ๊อ้อย
ให้แม่มาล่ะ
หอมปู มาลองตำปลาแบบเกาหลีกันบ้าง กลับมา เออยังมากมายมหาศาลครับ ดูแบบ เมียกินด้วยเลยเห็นไหม โอ้โหแซ่บดีครับ ซีอิ๊ว ใส่กับตำปลา แซ่บมาก เข้ากัน
แม่ค้าอาหารตามสั่ง เอายังจ้า
ซีอิ๊วหอมปู เอาหอยเต็มๆได้ไหมครับ เยอะมาก เลยตำปลามันแซ่บดีครับ ไปครับหนาวขี้มูกไหลใช่ไหม บ๊ายบาย